ขอโทษค่ะทุกคนเอ่อตัวนี้หนูอยู่ประเทศจีนค่ะ
ความทรงจำ ยี่สิบ ปีที่แสนเจ็บปวดหัวใจ และการรอคอยที่ยาวนานของเด็กสาวคนหนึ่ง ออโรราหรือน้องเต้าหู้ออกมาเผยความลับว่าเธอเคยเป็นเหยื่อแก๊งค้ามนุษย์ เคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ และไม่เคยรู้เลยว่าพ่อแม่ที่แท้จริงอยู่ที่ไหนทุกคนจำได้ไหมคะ อินฟลูเอนเซอร์สาวชาวจีนคนนี้ที่เคยเป็นไวรัลกับการซื้อเต้าหู้
ค่ะเอาตู้หู้ตู้หู้อ่าตู้หู้
ใครจะคิดว่าภายใต้ความน่ารักและรอยยิ้มที่สดใสของเธอจะมีเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดหัวใจซ่อนอยู่ เต้าหู้ออกมาบอกกับแฟนคลับค่ะ ว่าตอนนี้เธอกำลังจะตามหาพ่อแม่ที่แท้จริง หลังจากเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เธอถูกลักพาตัวโดยแก๊งลักเด็กเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เด็กน้อยตัวเล็กๆ อาศัยอยู่กับพ่อ แม่ พี่สาวสองคน และพี่ชายค่ะ กระทั่งในวันที่พ่อแม่แยกทางกัน แต่ความรักความอบอุ่นที่เธอได้รับจากพ่อและแม่เลี้ยง ก็ทำให้เธอยังจำไว้ในใจไม่ลืมอยู่มาวันหนึ่งขณะที่เธอยืนเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน ก็มีคุณป้าแปลกหน้ามาทักเธอ บอกว่าจะพาไปเล่นที่สนุกสนุก ด้วยความไร้เดียงสา เธอก็ไปกับคุณป้าคนนั้นทันที แต่ไม่มีใครรู้ค่ะ ว่าการจากไปครั้งนั้นจะทำให้เธอต้องจากอกครอบครัวไปไกล ฝันร้ายของชีวิตเริ่มที่ตรงนี้ แก๊งลักเด็กพาเธอขึ้นรถขับห่างจากบ้านไปไกลขึ้นเรื่อยๆจนเธอไปเจอคนแปลกหน้าอีกคนนึง ในตอนนั้นเธอได้เจอกับเพื่อนๆอีกหลายคน แต่แน่นอนว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เด็กๆอยากจะอยู่สักเท่าไหร่นัก จนมีชายคนหนึ่งมาซื้อตัวเธอไป คนที่เธอเรียกเขาว่าพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงส่งเธอไปอยู่กับป้า แต่บ้านหลังนี้ไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับเธอค่ะ เธอถูกป้าใช้งาน ตบตี ด่าทอสารพัด อาหารดีๆไม่เคยได้กินจนเธอถึงกับพูดว่าป้าคนนี้เกลียดเธอ ซ้ำร้ายไปกว่านั้น เธอเคยถูกลุงสามีของป้าล่วงละเมิดทางเพศ เพียงเพราะเธอฉี่รดที่นอน บ้านหลังนี้ยิ่งกว่านรก จนเธอเคยคิดจบชีวิต หลังเกิดเรื่องนั้นพ่อเลี้ยงคนที่ซื้อตัวเธอมาตั้งแต่แรกก็มารับไปอยู่ด้วยค่ะ คนนอกมองเข้ามาพ่อคนนี้ก็ดูอบอุ่นใจดี แต่สำหรับเธอแล้วนี่มันต่างกันราวฟ้ากับเหว ภาพลักษณ์ที่น่ารักแทบไม่มีอยู่เลย เขาซื้อเธอมาเพียงเพราะอยากให้เธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ เป็นหน้าเป็นตาให้เขาก็เท่านั้น และความอัปยศแบบเดิมก็วนซ้ำกลับมา เมื่อวันหนึ่งขณะนอนอยู่ที่บ้าน เธอตื่นมาพบว่าพ่อเลี้ยงกำลังลวนลามเธอ เด็กคนนี้จะหันไปพึ่งใครได้ ในเมื่อเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อแม่ของเธออยู่ที่ไหน เธอทำได้แค่วิ่งหนีออกไปให้ไกลที่สุดและอยากจบชีวิตอีกครั้ง โชคดีที่ไปเจอกับน้าคนหนึ่งมาดึงแขนเธอไว้ ปลอบใจ ปลอบโยน และทำให้เธอได้รับรู้ว่านี่เทียบเคียงความรักจากแม่ได้เลย เธอติดต่อกับน้าคนนี้มาตลอดค่ะ แต่ซ้ำร้าย ความสุขเดียวของเธอต้องจากไปเพราะโรคร้าย ตอนนี้เธอตัวคนเดียวแล้วจริงๆ ออโรราหรือเต้าหู้ได้มาอยู่ที่เมืองไทยค่ะ มีคอนเทนต์น่ารักมากมาย มีแฟนคลับคอยติดตามให้กำลังใจเธอตลอด และในวันนี้เธอก็แจ้งข่าวว่าเธอตัดสินใจกลับไปตามหาพ่อแม่ เพราะว่าเธอได้เจอกับเรื่องราวที่พ่อชาวจีนคนหนึ่งตามหาลูกมานานถึง สิบเก้า ปี พวกเขายังหากันจนเจอ นั่นปลุกความหวังของเธอขึ้นมา น้องเต้าหู้เดินทางกลับประเทศจีนเพื่อดำเนินคดีเกี่ยวกับการค้ามนุษย์และดำเนินการตามหาพ่อแม่ค่ะ นอกจากความทรงจำแล้ว หลักฐานเดียวที่เธอยังมีอยู่ คือภาพถ่ายวัยเด็กที่แก๊งค้ามนุษย์ถ่ายไว้ที่สถานีรถไฟกวางโจว การตามหาพ่อแม่ของเธออาจใช้เวลาเทียบผลเลือดนาน ห้าถึงเจ็ด วัน ส่งกำลังใจให้เต้าหู้กันนะคะ ขอให้เธอเข้มแข็งกับทุกอย่างที่ผ่านมา ขอให้ได้เจอพ่อกับแม่ ได้กลับคืนสู่อ้อมอกครอบครัวจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะคนไทยทุกคนที่หอเย็น ขอบคุณค่ะ